สวัสดีจ้าเพื่อนๆ อยากกินผัดกะเพรา นี่ไม่ใช่ใบกะเพรานะเพื่อนๆ โหระพานะใบใหญ่ๆยักษ์ๆของฝรั่งสามแพ้วมาหั่นๆใส่ไปเถอะค่ะเพื่อนๆ มันแค่เป็นรสเป็นกลิ่น แต่ใบกะเพรามันก็กลิ่นอีกอย่างเนาะ อันนี้ตับกับเนื้อที่มันเหลือทำ จุ้มจิ้มกินนะกับสามีก็เลยจะมาผัดกะเพรา สามีแพ้วก็ไปทำงานมาครึ่งวันเราก็เลิกมาแล้วก็เนี่ยเตรียม ไอ้ที่ก้นดำๆในน้ำมันไม่ใช่หรอกเมื่อกี้ทอดอาหารสามีไปน้ำมันเดี๋ยวสามีจะทอดไข่ดาวนะแล้วก็จะผัดกะเพราค่ะเพื่อนๆนะคะ ค่ะไปผัดกะเพรากันจ้า ไปค่ะเพื่อนๆไปผัดกันไปผัดกัน ใส่พริกก่อน ใส่พริกแห้งพริกผัดกะเพราพริกแห้งเพื่อนๆ อยากกินแบบรสจัดๆก็ผัดไปนะคะ ดูพริกสิเพื่อนๆดูพริกอลังการไหม ใส่น้ำมันน้อยๆ ไม่ผัดนานหรอกเพื่อนๆเดี๋ยวสามีจะตายตับกับเนื้อ เราต้องกินให้หมดนะเดี๋ยวมันจะเสียเนื้อถ้ามันไม่สดแล้วมันไม่อร่อย ผัดปนเข้าไป ฉุนจะฉุน เหยาะน้ำปลาไปนิดหน่อยมันจะได้มีน้ำกั่วๆเพื่อนๆ สามแพ้มีเห็ดเหลืออยู่นิดสามแพ้ใส่ไปด้วยเพื่อนๆ เห็ดเนี่ยโอ้ใส่อะไรลงไปด้วยก็ช่างเห็ด น้ำมันหอยหมดแล้วไม่ได้ไปร้านไทยสักทีเลย แป้งนัวค่ะเพื่อนๆของชอบ น้ำตาลนิดหน่อย น้ำเหยาะคั่วๆ ใส่ใบผักเลยจ้าใบโหระพาไม่ใช่กะเพรานะจ๊ะ ผัดอย่างเร่งด่วนนะจ๊ะมันจะได้อร่อย ตับสุกแล้วเนื้อสุกก็พอแล้วค่ะ นานไม่อร่อยนะจ๊ะ น้ำน้อยจัง คลิกนิดนึงพอแล้วปิดไฟค่ะเพื่อนๆไม่ได้ชิมรสอะไรเลย พอดีแล้วค่ะ เรามีน้ำปลาพริกอีกโอ้โหเผ็ดเพื่อนๆ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋ามากินข้าวผัดกะเพราไข่ลาวาของสาวบ้านแพ้วกันเถอะนี่ อลังการ เนื้อกับตับผสมกันมีไข่สองฟองไข่ดาว ผัดกะเพราไข่ลาวาของเรานะจ๊ะ มันจะวาไม่วาไม่รู้อ่ะจะเป็นวาหรือเป็นโศก กล้องก็เอียง มากินกันเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนแต่สามเขาก็ทำงานนะจ๊ะเนี่ยเพิ่งทำงานกลับมา น้ำปลาพริกมันของคู่กันกับผัดกะเพรานะเพื่อนๆ โอ้ไม่ได้เอาแตงเอาผักมาแก้มอะไรเลย ไปดูลาวากันก่อนไหม นี่ วาจริงๆทั้งวาทั้งศอกเลยแหละ สาวแพ้ผัดกะเพราสามีบอกจะตายอยู่แล้ว สาวแพ้อยากกินเผ็ดไง ก็เลยผัดแบบ พริกแห้งอ่ะ พริกแห้งมันฉุนสามีบอกปุดตายแกไปแล้วไปนอนแล้ว ทำอาหารไทยก็เกรงใจสามีธรรมดาเนาะเราทำเผ็ดอ่ะ ฝรั่งเขาไม่คุ้นชินเขาก็ เผ็ดนิดหน่อยเขาก็โอเคแต่วันนี้สามแพ้ผัดเผ็ดมาก เพื่อน ผัดใส่เป็นหัวละพาอร่อยโอเคค่ะเพื่อนอร่อยเลยแหละ สามแพ้ลืมไปว่ามันเป็นผัด โหระพาด้วยซ้ำเนี่ย ใบกะเพรามันไม่ได้มีตลอดหรอกที่ร้านไทยก็ไม่มีตลอดหรอกเพื่อนๆ โหระพาเราซื้อได้ที่ ในห้างฝรั่งเนาะ ถามแพ้ถามเพื่อนหน่อย ทำไมถามแพ้ทำคลิป ยาวๆทำไมสามแพ้ลงไม่ได้ เขาบอกต้องยืนยันหมายเลข อะไรอย่างเงี้ย เห็นเพื่อนๆลงคลิป 17-18 นาทีลงได้เนาะสามแพ้ลงไม่ได้อะ บอกให้ยืนยันหมายเลข แล้วก็เลยตัดหัวตัดท้ายทิ้งมันไป อร่อย เนื้อกระตับมันเหลือทำจุ่มเหลือ พวกตับพวกอะไรเราอย่าไว้นานนะคะเพื่อนน้ำปลานี่ไม่ได้เค็มนะคะเพื่อนๆเปรี้ยว สาวแพ้ชอบกิน น้ำปลาพริกเปรี้ยวๆปกติเอากงเอาแตงมาแก้ม ลืม มันเป็นมันหยุดว่าที่จริงหัวหน้าบอกให้ไปทำทั้งบริษัทแหละสุดท้ายงานมันไม่ค่อยมีเนาะ พวกโรงแรมมันปิดเยอะ สาวแพ้ก็ไปทำ เรื่องของงานโรงพยาบาล ผ้าโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลมันหยุดไม่ได้นะโรงพยาบาลเขาก็มีคนป่วยตลอด สองฟอง ฟองไม่ใหญ่หรอก น้ำปลาพริกใส่เข้าไป เพื่อนๆอาจจะคิดว่าโอ้สาวแพ้วกินน้ำปลาเยอะไม่ใช่มะนาวเยอะ ออกเปรี้ยวๆ เปลี่ยนจากใบกะเพราเป็นโหระพา ใช้ได้เหรอเพื่อน ไม่มีใบกะเพราเราก็ไม่ต้องไปง้อ มันแค่ กิน รีบกินรีบไปคลิปยาวมันลงยาก คนอื่นเป็นเหมือนสามแพ้เปล่าไม่รู้นะ คุณต้องยืนยันหมายเลข ทำคลิปแค่5 นาที10 นาทีพอนะเพื่อนๆเนาะไม่เรื่องมาก อร่อย นานๆกินทีนะ สามีเมื่อวานเขากินแล้วไงตับ ก็เลยวันนี้ถามเขามันยังเหลืออีกหน่อยถามจะเอาไหมไม่เอา ไว้หลายๆวันไม่ดีนะคะพวกตับสดพวกอะไรพวกเนี้ย ไข่สามแพ้มันยางมะตูมทุกลูกนะ กินไข่สองฟองไปนอนหงายท้อง อายุมากกินไข่มากก็ไม่ดีนะคะนานๆได้ กินข้าวอิ่มไปนอนคุยกับหลานดีกว่า เกลี้ยงเพื่อน เรียบร้อยหนึ่งจานไวเหมือนโกหก เมนูเจริญอาหารค่ะเพื่อนๆเมนูนี้ เกลี้ยงเลย เหลือแต่พริก บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ อร่อยสุดฟินหมดแล้วค่ะอิ่มอร่อยบ๊ายบายจ้า